เขียนแล้ว อันนี้ ทวินค่ะต่อไป
สาธุ โยมแม่ทวินอ่า
แม่หนูปิ่นอยู่ไหมคะ แม่หนูปิ่น
โยมแม่ดูปิ่นโยมแม่ครับ
อ่าแม่หนูปิ่น แม่ไม้ค่ะ มารับเลยนะคะ
แม่ไม
แม่ไม้มารับซองนะคะ
้ เชิญเลยครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
นะคะ แม่หนูปิ่นรูปต่อไปนะคะ
เรียนเชิญเจริญพร
ค่ะ ค่ะแม่ไม้เจ้าอาวาสเรานะคะ
แม่มาเจ้าวาดนะวัดสิริมงคลแม่บาง
ค่ะแม่แม่แม่บานค่ะ รูปที่หก แม่บานชมชัยรูปที่หกแม่สายสมรรูปที่ เจ็ด ไม่ไม่ค่ะถวายแล้วค่ะถวายแล้วไปรูปโน้นค่ะ รูปโน้นเพราะว่าไม่ตรงเพราะว่าเพราะว่าท่านประธานสงฆ์ไม่อยู่ก็เลยงง นะคะแม่ไม้ทางโน้นค่ะแม่ไม้ทางโน้นแม่ไม้ทางโน้นทางโน้นทางโน้น
สา ธุแม่ไม้แม่ไม้ไปเอ่อไปต่อฝั่งนู้นเลยครับสา
ค่ะ ค่ะ
ธุแม่ไม้ค่ะอาจารย์ด้วย
แม่บานแม่สายสมรต่อคิวเลยนะคะ
อ่าแม่สายสมร
แม่ แม่สายสมรอันนี้อันนี้
อ่า
แม่บานอันนี้ของเจ้า
ปัจจัยฝั่งซ้ายมือนะครับ
กับแม่มโนรา อ่าแม่มโนรานะคะ ครบไปยังคะเหลือหนึ่งใช่ไหมคะ นั่นไงสองรูปนั้นบอกเลยมัคทายกต่อเลย
นะอ่าสองท่านอาสา ธุอ่า
สองสองรูปนั้นครบ อ่า แม่มโนรา กับแม่ทองสานี่ค่ะ รูปที่เก้านั่งอยู่นี่ค่ะ
สาธุ เดี๋ยวเราจะได้เอาต้นปัจจัยไปพร้อมถวาย
ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ
เอ่อ
ของเจ้าของเจ้าพระอาจารย์ของเจ้าพระอาจารย์
งั้นแป๊บนึงนะครับเรา หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะร่วมกันถวายต้นกฐินกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะได้ ทำพิธีกรรมต่อไปนะครับ เก้าปีลุกเลยมา เรียนเชิญครับเอ่อเรียนเชิญมาลุกได้ลุกมาไม่เหนื่อยมา
อ่า เรา
คุณท่านผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะท่านผู้ใหญ่บ้านมาเรียนเชิญเลยนะครับ
นี่ค่ะค่ะค่ะ
เรียนเชิญมาพร้อมกันเลยครับอ่าเรียนเชิญเรียนเชิญอ่าเรียนเชิญเลยครับ อ่าเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับเรียนเชิญ
เตรียม ที่มีที่มีต้นกฐินนะคะที่มีต้นกฐิน
เอ่อเรียนเชิญ อ่า อ่า ครับครับอ่าสองสามสี่ข้อให้แน
สา
่สา
สาธ
ธุ
ุ
สา
สา
ธุสา
สาธุ
ธุอ่าได้ภาพไหม
โมทามิ
อาหารเดี๋ยวยึดก่อน ยึดตั้งตั้งเออ เอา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 ถุงเงินขึ้นหน่อย อ่า สาธุอ่า
หน่อยดิหน่อยดิ
เดี๋ยวนะสาธุอ่าเดี๋ยวพ่อดูก้าวเกิดพ่อท่านผู้ใหญ่บ้านสาธุ อ่าสาธุโอเค
ค่ะขออนุญาตนะคะขออนุญาตพระอาจารย์ค่ะ
ทุก
คนที่มีต้นกฐินนะคะให้มารับผ้าด้วยค่ะมารับผ้าด้วย
อ่า ใคร ที่มีต้นกฐิน
ค่ะ
เอ่อไม่และไปรับผ้ากับอาจารย์แล้วก็ถวายเรียนเชิญเลยครับทุกท่านเลยครับเรียนเชิญเลยนะครับ
มารับผ้าแล้วก็ไปถวายค่ะ เลยค่ะมาเรียนเชิญนะคะ ค่ะเรียนเชิญเลยนะคะ
อ่าเรียนเชิญทุกทุกท่านเลยครับ
ไม่ไม่ไม่ขอเอ่ยชื่อนะคะ เพราะว่ามันเยอะค่ะมาเลยค่ะ อ่าไปคู่กันคนหนึ่งถวายเงินคนหนึ่งก็ถวายผ้านะคะ อ่าร่วมกันนะคะ เพราะว่าต้นกฐินยังไม่ถวายอย่าเพิ่งเก็บลงเก็บลงไว้จะเลย
อ่าถวายเลยนะครับถวายเลยนะครับถวายต้นเงิน
ค่ะ ค่ะต้นเงิน
เอ่อถวายต้นกฐินเลยถวายผ้าไตรด้วย
สามีก็ค่ะต้นกฐินพร้อมเลยนะคะ อารมณ์ค่ะถวายพร้อมกันเลย
เอ่อ ใครมีต้นกฐินก็ถวายต้นกฐินเลยนะครับเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลย
ค่ะค่ะต้นกฐินด้วยค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
อ่าสาธุ ถวายรูปใดก็ได้นะครับ
รูปใดก็ได้ค่ะรูปใดก็ได้รูป้ใดก็ได้
รูปใดก็ได ครับ
ค่ะถวายพร้อมผ้าพร้อมต้นกฐินด้วยนะคะ
ถวายพร้อมผ้าพร้อมต้นกฐินอะไรนี่
ค่ะ
คุณแม่มโนหมู่สินถวายพระอาจารย์ด้วยหนึ่งห้าร้อยบาท
มัน ค่ะมโนราหมู่ศรีจร ค่ะ ค่ะ
สาธุ
คนค่ะได้ทุกคน เอ่อได้ทุกคนนะคะถวายผ้าพร้อมถวายต้นเงินพร้อมอ่ะอ่าค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะได้ทุกคนค่ะไม่ต้องห่วงค่ะได้ทุกคน ได้ทุกคนนะคะ อ่าถ้ามา บ้านหนึ่งมาสองคนคนหนึ่งถือผ้าคนหนึ่งถือต้นเงิน
ให้ ให้ให้ท่านถวายก่อนนะครับเดี๋ยวนี้เพิ่งนับเนาะ
เออ
เดี๋ยวเรารับพรจากคณะสงฆ์บิณฑบาตก่อน
ค่ะ แล้วค่อยนับครั้งเดียวค่ะ
เดี๋ยวค่อยนับครั้งทั้งเดียวนะครับเดี๋ยวเราถวายก่อนนะครับถวายเสร็จแล้วเราจะให้ท่านผู้ขอผ้ากฐินเป็นผู้รับ
ค่ะนับครั้งเดียว
บิณฑบาตก่อนนะครับเราเอาไปไว้ก่อนนะครับไว้เที่ยวก่อนนะครับแล้วเราจะได้
ค่ะ เข้าอุทัย
นอนคืนเลย ถวายเลยนะครับ
มา จะนับดิ เทียน เดี๋ยวค่อยนับรับพอแล้วค่อยนับค่ะเดี๋ยวค่อยนับนะคะ
จกเงินแบงค์ร้อยออกมาคนละหนึ่ง
แบงค์ห้าร้อยได้ไหมคะ
เออห้าร้อยก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปมาใส่บาตรท่านเจ้าอาวาสของเราเนาะมาเป็นกำลังใจให้ท่านเจ้าอาวาสท่านเจ้าอาวาสท่านจะออกรับบิณฑบาตกับโยมพ่อโยมแม่ทั้งหลายเพราะฉะนั้นแล้วต้องจกแบงค์เทาๆ